เอ้ยยันมาแซงคืนนะครับท่านผู้ชมโอ้ เอา ตีคู่กันมาเลยนะครับ นู่นดักคนหรือเปล่า โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ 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 ไปมาแล้วหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย เอาขึ้นเนินตลอดทางนะครับ โอ้นู่นอยู่ข้างหลัง ตามตูดกันมาติดๆนะครับผม ขึ้นเนินอีกแล้วนะครับผม เอาลดความเร็ว <laughs> ตอนนี้ไม่ได้เหยียบ ไม่ได้เร่งความเร็วแต่อย่างใดนะครับ เอา เปลี่ยนเกียร์ตลอดทางนะเพราะว่าเส้นทางนั้น มีทั้งขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ตามกันมาติดๆนะครับท่านผู้ชม เอ้ย พี่ ซิ่งกันเต็มที่นะครับ อ๋อไหลมาแล้ว ความไว 47นะครับ ถ้าลงงอก็จะไวหน่อยนะครับผม โอ้ยมาอีกแล้ว เอ้ยยันมาแซงคืนนะครับท่านผู้ชมโอ้ เอา ตีคู่กันมาเลยนะครับ นู่นดักคนหรือเปล่า แสงมาคืนแล้วนะครับณตอนนี้ สูสีกันมากนะมวยคู่นี้นะครับผม แซงกันไปแซงกันมานะครับ หนุกๆนะครับผมท่านผู้ชม อย่าไปดราม่านะครับ เลี้ยวซ้าย โอ้โห เอา เอาดันดันโอ้ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้นจะแซงคืนหรือเปล่า โอ้มวยคู่หยุดโลกจริงๆนะครับผม เอาแซงได้นะครับ แซงได้หรือเปล่าแซงได้หรือเปล่า ตอนนี้มีรถเก๋งนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ โอ้ยเอา โอ้ย เอา โอ้ยโอ้ยครับครับครับ โอ้ยแซงรถเก๋งได้แล้วนะครับ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ยังแซงไม่ได้นะครับผมรถเยอะ แซงไม่ได้นะครับผมเอา เอา เอาเลย เอาเอาเร็ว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  เอา เอา กินไม่ลงนะครับผมตอนนี้กินกันไม่ลงแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย เอาเอา เอา เอา โอ้ ไปแล้วหนึ่งนะครับผม เอาเหลืออีกหนึ่งนะครับ เอาดันดัน ดัน เอ้ย แซงไปแล้ว โอ้ย แรงจริงๆนะครับผม ยอมรับเลยว่าแรงมาก เอาซ้ายเลย เอาซ้ายเลย โอ้ โหแทบขาดใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าZT180ไม่มีสปริงนะครับยันมาเติมสปริงหมดทุกคันแล้วนะครับ เราไม่เห็นกันเลยนะครับรถเดิมๆ ถ้าขับรถแต่งซิ่งนะครับ สุดยอดมาก อัตราเครื่องตอนวิ่งหลังถนนเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่มีโหลดเลยนะครับ ขยับมา48แล้วนะ จากเมื่อตอนแกะกล่องก็ โอ้กว่าจะวิ่งได้40ก็เอาเรื่องนะพอแต่นึ่งไปนึ่งมาก็ ตอนนี้เริ่มไหลมาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผม น่าจะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เบรก จิฟฟี่นะครับ โอ้มาไกลมาก <laughs> นึกว่าแต่จะมาใกล้ๆ ดับเลย <laughs> สายคันเร่งมันอันนี้นะครับมันหย่อน โอ้ <laughs> สายคันเร่งมันหย่อนนะครับท่านผู้ชม ดับเลย <laughs> นี่นะครับ ยันมาอันนี้คือสีบุงกีนะครับ มาแล้ว <laughs> แซงหายเข้ากีบเมฆไปเลยนะครับ แรงมากโอ้โห <laughs> ทีแรกอ่ะก็กินกันไม่ลงเนาะ แต่ว่าอันนั้นมีสปริงใช่ไหมพี่ ยันมามีสปริงแล้วก็ใส่สีบุงกี อันนี้คือเดิมสนิทโรงงานนะครับเดิมมากระทั่งลมยางนะครับแล้วก็ใส่5บุงกีนะครับ ก็ตอนแซงนะผมก็ลุ้น เอาใจช่วยนะนึกว่าจะกินไม่ลงนะแต่ว่า สุดยอดมากถ้าเกิดว่ามีสปริงสักชุดนะผมว่าจะจวดคือจวดเยอะเลยแหละ สุดยอดมากก็ลองให้ดูแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ